ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดาต้าคนสวย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ละครสั้นเรื่อง ดังในโลก ไข่มุก เธอเป็นนางสาวที่มีชื่อเสียง เธอมีคนรู้จักมาก เธอมีผู้ติดตามทั้งหมด 1.91.2 ล้านคน เธอไม่รับคอมเมนต์จากพวกที่เป็นคนคอมเมนต์ไม่ดี เธอมีลักษณะร่ำรวยมาก เธอขี่รถสปอร์ตได้ด้วย เฮ้ย วันนี้ฉันอารมณ์ดีจริงๆ แต่เซ็งเนาะพี่ฉันไอ้เพื่อนนั้นน่ะ ด่าฉันมาเพียบมากเลย นักเรียนเยอะขนาดนี้ ด่ากันทั้งโรงเรียน ครูก็ด่าไหมเนี่ย ครูไม่ด่าหรอก เพราะครูเขารู้เรื่อง มีแต่นักเรียนที่ไม่รู้เรื่อง แถมยังมาด่าฉันด้วย โอ้โห นี่มันสุดยอดมากเลย เฮ้ย ไปโรงเรียนดีกว่า นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย 9 โมงเหรอเนี่ย โอ้ย สายสายสาย สายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย สายแล้ว ไปดีกว่า เฮ้ย โอ๊ย มาผิดทาง โอ้ย แล้วฉันจะทำยังไงดี เฮ้ย มีรถของเขานี่นา เออ รถของคนอื่น เราต้องมองรถนี่ก่อน เอ้ย จอดไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่มันใครเนี่ย รถของหนิง ไอหนิงนี่นา อีหนิงนี่นาที่ไปขับรถไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว กระโปรงก็สั้นสั้น โอ้ย ไปหาเพื่อนดีกว่า สวัสดีเพื่อน วันนี้เธอรู้สึกยังไงบ้าง นี่ อย่าไปยุ่งกับฉัน มายุ่งกับฉันเลย ออกไป ถ้าเธอไม่ออกไป ฉันจะสาปเธอให้กลายเป็นขี้ วิจิ้งจกสิ ไม่ใช่ขี้สิ เฮ้ย มีแต่เพื่อนนิสัยแย่เลย ไปดีกว่า วันนี้ฉันสวยนะเนี่ย เย พอดีว่า ฉันเป็นคนสวยที่สุดในโลกเลยทำผมสี ไข่มุกสี ขีดไข่มุกด้วยนะ ฉันน่ะเป็นสีคนที่สวยงามงาม ยังไงก็มีคนรู้จักอยู่แล้ว มีแต่คนคอมเมนต์ด่า ฉันก็ต้องรับได้อยู่แล้ว นี่ ห้องฉันก็ต้องเป็นห้อง3อยู่แล้ว โอ้ยห้องสายจังเลย นี่เธอไปสายแล้วเนี่ย เอ้ย ใครนั่งที่ฉันเนี่ย อย่าบอกนะว่า ไอหนิงแล้วเหรอ เอ้ย ไอหนิง นี่ ขยันนั่งนั่งสิ ห้องฉัน ที่พอ เอาไงดีเนาะ ไม่สิ นี่ห้องนั่งเนี่ย โอ้ย อย่าบอกนะว่า ให้ฉันนั่งที่พื้นอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย เฮ้ย นี่มันโต๊ะอะไรนั่นน่ะ ไปดูดีกว่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่า นี่มาที่นั่งฉันเหรอ โอ้โห หรูหราหมาเห่า โอ้ย นั่งดีกว่า เฮ้ย ฉันได้เป็นหัวหน้าห้องด้วย เอ้ย ไหนขอดูกระเป๋าของอีหนิงสิ อีหนิงมันส่งจดหมายหรือเปล่าเนี่ย ไหนขอดูสิ โอ้โห นี่มันจดหมายอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้เป็นใบสมัครเรียน โอ้โห เก็บมาเยอะมากเลย ค่าเทอมก็แพง ใช้ใบสมัครเรียนโคตรเยอะเลยเหรอ โอ้โห ให้เด็กนักเรียนมาใส่ใบสมัครเหรอ โอ้โห โอ้ย ฉันยากจน แล้วพอฉันเมื่อก่อนฉันร่ำรวยไม่ใช่สิ เมื่อก่อนฉันเป็นคนธรรมดาปานกลาง ไม่จนไม่รวยเท่าไหร่ แต่ฉันเป็นคนที่แบบว่า ปานกลางน่ะ ฉันเก็บเงินไปจ่ายค่าเทอมไปละ5ใบ จนฉันยากจน ตอนนี้ผู้ติดตามฉันเหลือ1 ล้าน เดี๋ยวฉันจะมาดูว่าฉันร่ำรวยขนาดนี้ แล้วก็จัดไป แล้วก็ไป ไปขอพรจากศาลเจ้าให้ร่ำรวย เมื่อเราถูกหวยทุกรางวัลทุกใบแล้ว ฉันร่ำรวยมากเลย ตอนนี้ ฉันก็ได้รู้ว่า ฉันจ่ายค่าเทอมนี้เยอะมากขนาดไหน ใช้ค่าเทอม5ใบเลยเหรอ โอ้โห บ้าชะมัด เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โรงเรียนเหรอ โอ้ย สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้ฉันร่ำรวยมากเลยนะคะ ฉันมีเงินเยอะๆๆๆมากเลยค่ะ จริงเหรอ คุณครูไม่เชื่อหรอกค่ะ ว่านี่คืออะไร ไม่สิ เราต้องไป เข้าไปนี่ มีแต่เพื่อนอิจฉาชะมัดเลย เอ้ย อีหนิงนี่ เฮ้ย ไปบอกอีหนิงดีกว่า เฮ้ย ไปบอกเลย เฮ้ย ตื่นเต้นชะมัดเลย เอ้ย นี่ อีนี่ เฮ้ย ไม่จริงนะ เขารักรุ่นพี่เหรอ ไม่สิ อ้าว อีหนิงหายไปไหนอะ อีหนิง มิง มิง เธออยู่ไหม มิง สวัสดีจ้า นี่ไง อีหนิง นั่งที่เรานี่นา ไม่ใช่สิ ฮะ นั่น อีหนิง นั่งที่เราเหรอ ต้องไปบอกแล้ว มิง มิง อะไรล่ะจ๊ะ หนิง ฉันเป็นคนหรูหรามาเห่า ฮีไม่เชื่อหรอก เธอล่ะ ไข่มุก เธอทำผมสีอะไรหรอ มันสวยจังเลย ฉันทำผมสีฟ้ากับสีชมพู <laughs> เธอล่ะ ทำผมอะไรเนี่ย เหมือนขี้หมาเลย เฮ้ย ว่าฉันเหรอ ของฉันร่ำรวยมาก ฉันทำสีไข่มุกสีพีชด้วยนะ สวยมากเลย อ๋อ อีหนิงนี่มันชอบนั่งที่เราเหรอ เมื่อก่อนเราก็นั่งที่นั่น แต่อีนี่อีหนิงมันนั่งที่เรา หรือสงสัยครูเขารู้ฉันช่องของฉันแล้วนะ เฮ้ย เธอ หลบฉันไปหน่อย เอ้ย ขอโทษด้วยนะ เฮ้ย อีหมิงมันชอบที่นั่งเราอะ เอ้ย อ้าว อีหนิง กลับบ้านแล้วเหรอ เร็วจังเลย ทำไมลงไวจังเลยอ่ะ เฮ้ย ไปบอกอีหนิงดีกว่า ปังหมิง อีหนิงหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อีหนิง ไอ้หนิง อยู่ไหมเนี่ย ไอ้หนิง หนิง เธออยู่ไหมหนิงเหรอ อยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับ ไข่มุก เธอเป็นคนที่ดีที่สุดในห้อง เฮ้ย หนิงเอ้ย หนิง นี่มันบ้านหนิงนี่ เฮ้ย บ้านหนิงอันนั้น บ้านหนิง เฮ้ย บ้านหนิง หนิง เธออยู่บ้านได้ยังไงอะก๊อกก๊อกก๊อกหนิง เธอเป็นเด็กสาวที่ขี้เหร่มาก แต่ทำผมเธอสวยมากเลย เอ้ย วันนี้ฉันจะไปบ้านเธอหน่อย บ้านเธออยู่ไหนนะ ฉันรู้บ้านเธออยู่แล้ว บ้านเธออยู่ไหนนะ บ้านเธอ เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย นั่นไง บ้านชมเบอะไข่มุกนี่นา บ้านไอ้ไข่มุกนี่นา ไข่มุก เธออยู่ไหม ไข่มุก เอ้ย หิวก็หิว ไปบ้านไข่มุกก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวแวะร้านนี้ เฮ้ย โอ้ย วันนี้ฉันจะไปไหนดีนะ ฉันมีแค่เธอนะจ๊ะ ฉันนี่เป็นคนสวยที่สุดในโลกเลย เอ้ย ดูสิว่าเธอทำอะไรอยู่ นั่น ประตู เฮ้ย ฉันหลอนเหรอ นั่นไข่มุกไม่มาเหรอเนี่ย เอ้ย ทำไมอะ ปิดประตูก็ไม่ปิดประตู เอ๊ะ นี่มันที่สแกนนี่นา ฉันสามารถเข้าได้เหรอ ทำไมอีไข่มุก ทำไมถึงไม่ปิดประตูก่อนไปโรงเรียน เอ้ย ไปดีกว่า เอ้ย เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย ดูสิว่าอีไข่มุกจะไปไหมชัมเบอร์ไปดีกว่า เฮ้ย พวกนี้เหรอ เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย ดูสิว่าอีไข่มุกจะมาอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย ดีใจจังเลย นิ่ง เธอเป็น เด็กสาวที่ขี้เหร่แต่ทำผมสวยมาก เฮ้ย ไข่มุกไม่อยู่นี่ แล้วไอ้ไข่มุกไปไหนเนี่ย อยากรู้จังเลย ไข่มุกไปไหนเนี่ย ไข่มุกน่าจะไปอยู่ตรงนั้น ไปดูดีกว่า เฮ้ย ฉันดูไม่ถึงหรอก เฮ้ย ไข่มุกแย่งที่นั่งฉันทำไม ไข่มุก บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉัน จะนั่งตรงนี้ หลบฉันไปหน่อย มิง จะให้ฉันนั่งตรงนั้นทำไม ฮะ ก็ฉันจะอยากนั่งตรงนี้นะ โอ้ยฝนตกแล้วด้วย โชคดีนะ โชคดีนะอิสัมเบะ เออจ้ะจ้ะจ้ะ นิง เธอไม่ได้รับตอบนั้น จากไข่มุก เธอ นี่มันในห้องเรียนมาตรงไหนอะเธอจะมาอยู่ตรงนี้ทำไม นี่ ฉันจะไปอยู่ตรงนี้ ว่าอีไข่มุก แกเป็นดาวโรงเรียนเหรอ ฉันจะด่ายับให้แกเลย คอยดูนะ ตอนนี้ฉันเข้าไลฟ์สดที่ไข่มุกนี่นา เฮ้ย ไข่มุก นี่ถ่ายไลฟ์สดตรงไหนเนี่ย ทำไมไว เดินไวจังเลย ด่ายับเลยดีกว่า นี่ส่งความคิดเห็นเข้าไปเยอะๆเลย จะได้ให้รู้ว่า ทำไมเธอถึงสวยแบบนี้ ด่าเข้าไปยับๆเลย นิ่ง เธอเป็นเด็กที่ไม่เชื่อฟังใคร แล้วแต่นะ เธอก็ได้รู้ว่า เธอ มีนิสัยพฤติกรรมแบบนี้ ไปดีกว่า เฮ้ย โอ้ย ส่งไปรัวๆเลยเฮ้ย สนุกจังเลย เอาละค่ะทุกคน สวัสดีนะ สวยเหรอ ฮะ อย่าบอกนะว่า อีไข่มุกเป็นดาวโรงเรียน นี่ฉันจะไปไหว้เจ้ากันนะคะ ใครอยากรู้ว่าฉันไหว้เจ้าตอนนี้ มัน จะเป็น นี่ คนนี้เป็นคนดวงตาที่สวยงาม ถ้ายังมาดูดวงตาฉัน ฉันก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะ ใครอยากไลฟ์สดฉันไปที่นั่นเลยนะคะ ภูเขานี้นะจ๊ะ ฉัน จะมีการถ่าย อีไข่มุกนั่นเหรอ ฉันเป็นดาวโรงเรียน แย่งฉันเป็นดาวโรงเรียน ฉันต้องสวยที่สุดในโลกเลย คอยดู ฉันจะทาปากให้แจ๋นเลย คอยดูนะ นี่มัน นี่นะคะทุกคน ฉันจะวางลิปสติกไว้ตรงนี้นะคะ พอดีฉันทาแล้ว โอ้ยไปเรียนดีกว่า อี ไว้ค่อยดูอีนั้นละกัน ดาวโรงเรียนเหรอ แก มันจะเป็นดาวโรงเรียนได้ยังไงล่ะ เอ้ย ไปดีกว่า เฮ้ย ฉันอยากรู้เลยว่าเธอน่าจะเหมาะกับเป็นดาวโรงเรียนนะ แต่เธอไม่เหมาะหรอก เพราะฉะนั้น ฉันต้องเป็นดาวโรงเรียน คอยดูนะ ฉันคอยดูมาให้ดีๆ ฉันจะเป็นดาวโรงเรียนในอัตภพีของฉัน ในฉะนั้นแล้ว ฉันต้องเป็นดาวโรงเรียนและสวยที่สุดในโรงเรียน นี่ เย่นี่ มันแย่งเป็นดาวโรงเรียนเหรอ ไม่เหมาะหรอกว่าฉันต้องเป็นดาวโรงเรียนเธอยังเหมาะอยู่นี่นะ อือหือ ฉันเหมาะสมที่สุดในโรงเรียนนี้แล้ว ฉันจะตาปากแจ๋นให้คนมองดู คอยดูนะ ดีติง หนึ่ง เธอเป็นเด็กที่อยากเป็นดาวโรงเรียน เธอจะแย่งดาวโรงเรียนเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้น เธอเป็นเด็กสีผมเป็นสีฟ้ากับชมพู นี่ใครดูไว้ให้ดีๆนะ ฉันจะต้องดูโรงเรียนนี้ให้สวยแปนเลย นี่ลิปสติกของไอ้ไข่มุกใช่ไหม นี่ทาปากให้แจ๋นเลย นี่เป็น เฮ้ย นี่มันบ้านไอ้ไข่มุกนี่ ไปดีกว่า เฮ้ย บ้านไข่มุกนี่ เฮ้ย ไปดีกว่า อุ้ย อยากเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย เข้าบ้านดีกว่า นี่ ฉันจะทาปากให้แจ๋นเลย คอยดูนะ <laughs> เธอไม่เหมาะกับดาวโรงเรียนหรอก <laughs> สะใจจริงๆ ไปดีกว่า โอ้ย อยากรอรถแล้วเนี่ย หนึ่ง เธอเป็นเด็กสาวที่สวยงามมาก เฮ้ย นี่มันหมดชั่วโมงเหรอเนี่ย เอ้ย นี่มันที่นั่งของไอ้ไข่มุกนี่ เฮ้ย เธอ แย่งดาวโรงเรียนฉัน ฉันจะสวยให้ได้เลย เฮ้ย นี่ตอนกลางคืนแล้วนี่ ไปเลย โอ้ย นี่มัน 1 ทุ่มแล้วนี่ เฮ้ย เร็วจังเลย โอ้ย โอ้ย ไปที่บ้านดีกว่า โอ้ย นี่นะ ไข่มุกมาเป็นดาวโรงเรียนเหรอ เชอะอีไข่มุก เธอโดนแน่ นั่นไง บ้านฉัน <laughs> คอยดูไว้ให้ได้นะ เออ เธอจะมากล้าเป็นดาวโรงเรียนเหรอ เอ้ย ไม่เชื่อ นี่ อุ๊ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่บ้านฉัน เอ้ย <laughs> เอ้ย สะใจจริงๆ นอนดีกว่า เออ
ตอนถึงเวลามาเที่ยงคืน
เอ๊ะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย มันมีอะไรเนี่ย นี่มันสีแดงเหรอ ไม่นะ ฉันตกนรกแล้วเหรอเนี่ย ช่วยฉันด้วย ไม่ ฉันไม่อยากตกนรก ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เธอก็ได้ล้มไป
เอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที เธอไม่น่าคอมเมนต์มาแบบนี้ ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ โอ๊ย ไม่นะ โอ๊ย นี่มันไม่ใช่ความฝัน นี่มันเรื่องจริง ไม่ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ความฝันนี่ เฮ้ย นี่มันล้อเล่นกันเหรอเนี่ย โอ๊ย ตกใจชะมัดเลย เฮ้ย นี่มันเรื่องความฝันเหรอเนี่ย ไม่นะ ฝันเหรอเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้ไข่มุกเหรอเนี่ย แย่งเป็นดาวโรงเรียนใช่ไหม คอยดูเลยได้เลย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ